นี้ก็ทำได้แล้ว
อืม เฟลินขึ้นทางธรรมดาไม่ได้ค่ะ ตอนเล็กๆก็ชอบขึ้นอย่างเงี้ย ยังไม่ขวบ เอ๊ะ หรือขวบหนึ่ง ตอนนี้สองขวบสี่เดือนแล้วค่ะ น้องเฟลินก็ยังคงขึ้นข้างหน้าเหมือนเดิม แล้วไปยืนทำอะไรอ่ะน่ะ ลงมา คิตตี้ ไป ลงมาได้แล้ว วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย สองห้าสองร้อยห้าสิบ เฟลินจ๋า ลงมา โอ้โห สนุกจังเลย อ่ะ ขึ้นใหม่ ไม่ขึ้นบันได ขึ้นข้างหน้า
มันจะลื่นแล้วเว้ยเพราะว่าเฟรดินเท้ามีทรายแล้วไง
ใช่ เท้าติดทรายก็จะลื่นนะ
เท้าติดทรายแล้วลูกมันลื่นแล้ว
อืม ไปเล่นจบคลิปแล้วนะ อืม โอเค จุ๊บจุ๊บ อืม โอเคค่ะ
รู้จากกล้องได้ยังไง
อืม